โอ้ตัวใหญ่มากเลย
เอ้ยไอ้หนูตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
เห็นน้องว่ะ
เห็นพี่เนี่ยเห็นพี่ไหม
สวัสดีครับยังสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก่อนสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับสวยๆก่อน
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยเธอ ไปขี่ดิ
ปลาตัวใหญ่
ปลาจ๊ะ ปลาตัวใหญ่
โอ
ปลาตัวใหญ่
้
ชอบไหมหนูชอบไหม หนูกลัวไหม หนูกลัวไหม ปลาบึก ในรถลูก รองเท้าอยู่ในรถน้องไม่ได้เอารองเท้าลงมา
เดินไม่ได้หรอกลูกเดินไม่ได้หรอ โอ้ยนี่ตัวอะไรนี่โอ้ สวยเลยโอ้ยใหญ่ตกใจเปล่า นี่ตัวนี้มีหนวด พอมานั่งนี่ ตัวนี้มีหนวดด้วย พร้อมนั่งตรงนี้นี่
ใหญ่ใหญ่
มานั่งใกล้ๆนี่ โอ้ยมีหนวดด้วยนี่เธอ
ใหญ่กว่าวัดเราอีกใช่ไหมใหญ่กว่าวัดอีก
นี่มีหนวดด้วยนี่มันหมึกไอ้อะไรวะปลาดุก
ปลาก็เรียกปลาอะไรปลากินเนื้อ
โอ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลยเธอ
เห็นปลาบึกไหมลูก
ใหญ่ไหม
กลัวไหม
กลัวกลัวกลัว
กลัวไหม เหรียญเป็นสนิมแล้วใครโยนเข้าไป
อะไรเป็นสนิม
เหรียญ
อ๋อ โยนมันทำไมวะ
มีความเที่ยวโยนไป โยนทรงเดชปลากินติดกระเพาะหมด
ทำให้น้ำสกปรก
ฮะ
น้ำสกปรก
โอ้ตัวใหญ่โน่นโอ้ยโอ้
โอ้ โห โอ้ใหญ่ไหม ใหญ่ใหญ่
ยืนนี่ลูก
ใหญ่ใหญ่
ยืนเลยยืนดูยืนดูครับ อี เลยลูก
เออ ตัวใหญ่มากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 จับล้านก่อน
เห็นไหมตัวใหญ่หน่อยเห็นไหมน่ะ ตัวเบลเลอร์เลยมองเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย
มาหาแม่นี่เธอมา
ตัวใหญ่มาก
เธอมาหาแม่นี่เร็ว มางี้ เออยืนเกาะยืนเกาะรั้วลูก เออ เออพี่เรียกอะไรลูกพี่เรียกปลาเหรอ
ปลาฉลาม ปลาบึก
โอ้ตัวนี้หนวดยาว สวยๆ
อันนี้ออสการ์หรืออะไรเนี่ย
อุ้มลูกเพื่อนพ่อเพื่อน
อ่ะตาอุ้มตาอุ้ม โยนแม่งเลย โยนบ่อเลย ปลาตัวใหญ่ไหม
ปลาสวยๆ
ตัวใหญ่ด้วย
ปลาสวยๆ
ใหญ่แค่ไหน ปลาตัวใหญ่
ปลาสวยๆ
นู่น อู้ อู้บ๊ายบายอู้
ปลาสวยๆสวยปะลูก อู้
อู้
อู
ใหญ่
้